ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่ร้านค้าอาหารนะครับแวะกินข้าวอาหารกลางวันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูรถนะครับว่าตอนนี้มีกี่คันแล้วบ้างแล้วกลุ่มไหนก็แยกตอนนี้ได้แยกกันไปแล้วนะครับก็มีบางกลุ่มแยกกันไปแล้วแต่มาด้วยกันประมาณนั้นครับนี่จะให้ดูกันเลยนี่นะครับคันแรกก็จะเป็นนีตามนี้เลยนะครับผมขอไม่เรียงชื่อนะครับเพราะมันเยอะมาก Don't believe in, oh, my in I just do what's best up. for me Don't listen to my enemies They're just full of jealousy this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest I of just me. wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it. Don't they call me obsessive? Oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. Joey ain't gonna lie. Life's tough. Try to get by. Life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what i love still gonna die for what i love still gonna try i won't give up still gonna fight until i have won they say i'm way too obsessed and i've got nothing i not about ฮ <Huh? S 2> ะ,ะอ๋อมาแล้วมัง้ง อุ้ยนี่เอารถเจ้า X m a มไปสาดคล้องลมสักกันนะครับผมเราจะมาเอาภาพอย่างเช่นเดิมนะครับผมตอนนี้เราก็ได้อยู่ถนนลอยฟ้าหมายเลขสิบสองนะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่ทุกคนจะมาถ่ายรูปกันนะครับอ่าตอนนี้เราก็ได้อยู่นี่กับพี่พนๆน้องๆเพื่อนๆนะครับก็เต็มไปห,หมดเลยตอนนี้กาลังได้จอดรถกันนะครับอ่าก็จะมีทุกเวทเลยนะครับ ตั้งแต่3 0 0ซียันตัวพันเลยนะครับผมอะเดี๋ยวผมขอญอาตถ่ายรูปเก็บภาพสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะขี่ลงล่มให้ดูกันนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวไปดูตอนถ่ายขี่ลงล่มกันเลยดีกว่าไปตัดภาพไปที่โกโปรกันเลยว่าทุกคนไปโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นโค้งล่มกันนะครับไป let's go ร้อยแล้วร้อยสิบแล้วร้อยยี่แล้ววูวร้อยสามเบาเบาร้อยยี่ไปครับเราก็จะมาเล่นโค้งข,ข่ขอกัน Let's go. Bye, let's go. 100 gì nào. Ú. 100 thành nè. Ú. 100 thì nào. Ú. เออเออข้างหน้าข้างหน้าอะไรเนี่ยไป let's go เราติดตามชีวิตไบค์เกอร์650มัธยมข้างหน้ากันนะครับ จะไล่บี้โค้งเขากันนะครับไปแล้วต้องไล่บี้ต้องไล่บี้ โค้งนี้ต้องเบานะครับเพราะมันจะหลุดเอ้ยไลลบีไลไลบีโอ้ยไปแล้ว ไม่ไปรอแหน่รอรูทป่ะนี่เหรอไม่รอรูทไงเหมือมน,มน,นยาแก้วจะแตกว่อ สำหรับคลิปนี้นะครับคงไม่มีอะไรมากก็ามาขี่รถเร่นกันคำคำนะครับเจ้าเนยมัธยมสองคันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่พาร์ทหน้าแล้วครับผมกับข่าวขอมาขี่รถเร่นกันเฉยๆกันทุกคนบ๊ายบายครับ